โอ้ยก่อนก่อนศาลตัดสิน กองเชียร์บอกยกฟ้องยกฟ้อง นะตาพลบอกว่าอะไรหนึ่งแปดห้ายกฟ้อง นะมาตราหนึ่งแปดห้ายกฟ้อง มาตราสองสองเจ็ดยกฟ้อง สุดท้ายความมั่นใจของตาพล เพราะว่ามีโซเชียลฝั่งตาพลคอยเชียร์อยู่ยกฟ้องแน่ยกฟ้องแน่ตาพลสบายเดินกินไข่ร้องเพลงสบาย หนึ่งแปดห้ายกฟ้องสองสองเจ็ดมีข้อสงสัยยกฟ้องสุดท้ายตาพลโดนไปยี่สิบปี ก็ผมบอกแล้วว่าบางครั้งกองเชียร์คิดคิดว่าตาพลรอด แต่สุดท้ายศาลบอกเฮ้ยปราศจากข้อสงสัย ตาพลจับเด็กไปโดนพรากเด็ก นะมีเส้นผมบนภูเขากับเส้นผมที่รถตาพล เชื่อว่าตาพลเป็นคนพาเด็กขึ้นไปแล้วไม่ดูให้ดีจนเด็กตายโดนประมาทครับพี่ ตาพลโดนสองเด้งยี่สิบปี นะกองเชียร์ฝั่งตาพลตาพลตกใจเลยอ้าวคาดไม่ถึง เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีคิดของพี่น้องประชาชนกับศาลเนี่ยบางทีมันไม่เหมือนกัน นะครับ ตอนตอนนี้ตาพลก็กลายเป็นจำเลยที่ศาลตัดสินจำคุก นะยี่สิบปี ถามว่า โดนยี่สิบปีนี่มีความเสี่ยงไหมเสี่ยง โอกาสจะกลับมีไหมมีแต่เสี่ยงเพราะโดนไปแล้วยี่สิบปีอ่ะคุณต้องไปโต้แย้งไปคัดค้านคำพิพากษา นะซึ่งศาลอุทธรณ์จะเชื่อไม่เชื่อไม่รู้แต่ว่าชีวิตแม่งไปไง จบแล้ว เสี่ยง ใครแม่งโดนจำคุกขนาดนี้นอนไม่หลับหรอกแต่คนเนี่ยตอนนี้นะเชื่อเลยนอนไม่หลับ แม่งไม่รู้ว่ากูต้องติดคุกเมื่อไหร่ยี่สิบปีตอนนี้โดนไปแล้ววันข้างหน้านี่แม่งก็อาจจะเพิ่มขึ้นมาอีก นะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังนะ นะเล่าให้พี่น้องฟัง ว่าคนที่โดนจำคุกนี่มันไม่ใช่เรื่องสนุกนะ นะครับนะไม่ใช่สนุกสนานนะ นี่เล่าให้ฟัง นะครับ เออใครอยากถามอะไรก็ถามมาเลยนะสบายๆนะครับอืม อืม ถามมาเลยนะครับมีอะไรอยากอยากอ่าบางคนบอกโอ้ยมาเร็วจังตื่นแต่เช้า นะครับก็บางวันก็เช้าบางวันก็อะไรวันนี้วันหยุดก็เอาว่าไป อืม ครับ การหาเสียงแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเป็นการล้มล้างการปกครองหรือไม่ อันนี้ก็ต้องรอศาลตัดสินนะ คงตอบไม่ได้ตอบคงตอบไม่ได้ นะตอบไม่ได้จริงครับ ไม่รู้จะตอบยังไง ก็รอศาลตัดสินว่าการแก้ไขกฎหมายเนี่ยถือเป็นการล้มล้างการปกครองหรือไม่ ถ้ามองแบบประชาชนธรรมดากฎหมายทุกฉบับสามารถแก้ไขได้ ส่วนมาตราหนึ่งร้อยสิบสองควรแก้หรือไม่ก็แล้วแต่ผมคงไม่มีความเห็น เพราะไม่อยากติดคุก นะสถาบันเนี่ยสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่สามารถที่จะไปพาดพิงอะไรได้ คือกฎหมายประเทศไทยก็เป็นอย่างนี้ นะเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถวิพากษ์วิจารณ์สถาบันอะไรได้เลยทำอะไรไม่ได้เลยนะครับหลักง่ายๆแล้วผมก็ไม่อยากเข้าไปยุ่งเดี๋ยวต้องติดคุกติดตาราง แต่กฎหมายทุกฉบับโดยหลักการแล้วแก้ไขได้หมด นะครับ นะแก้ไขได้หมด ไม่ว่าจะเนื้อหาหรือว่าเอ่อบทลงโทษอะไรต่างมันแก้ไขได้แต่ว่าศาลรัฐธรรมนูญท่านจะมองยังไงอันนี้ผมไม่ไม่รู้ นะครับ อืมนะครับ อืม ไม่สามารถตอบได้ ประเทศไทยมันมีอะไรหลายอย่างที่บางสิ่งบางอย่างเนี่ย นะ มันไม่สามารถจะพูดถึงมันได้แค่นี้พอแล้ว เอ่ออะไรเนี่ยอยากถามว่า ลูกตำรวจทำไมไม่นอนคุก อ๋อลูกตำรวจทำไมไม่นอนคุก คือเอ่อลูกตำรวจเนี่ยเป็นเยาวชน นะถ้าต่ำถ้าไม่เกินสิบห้าเรียกว่าเด็ก เกินสิบห้าเรียกเยาวชน เพราะฉะนั้นกระทำความผิดก็ต้องส่งสถานพินิจ จะเข้าคุกไม่ได้ครับ กฎหมายทั่วโลกเป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับนะเอ่อไม่ไม่สามารถเอาไปเข้าคุกได้ นะครับก็ต้องไปสถานพินิจ เด็กเกเรนะเต็มบ้านเต็มเมือง มันไม่ใช่มีเฉพาะลูกตำรวจครับ ลูกทนายลูกข้าราชการลูกนักการเมืองธุรกิจลูกคนจนมีหมดครับ นะ เวลาเราเราติดตามข่าวเราต้องมีสติ มันไม่ใช่มีเฉพาะลูกตำรวจที่สระแก้ว นะ ลูกนักการเมืองลูกทุกคน เด็กเยาวชนที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด ความผิดอาญา ปล้นทรัพย์ทำร้ายร่างกายข่มขืนฆ่าอะไรต่างมีเต็มไปหมดทั่วประเทศ ว่างๆคุณเดินทางไปศาลเยาวชนและครอบครัวทุกจังหวัด อย่างคุณลองไปดูดิเด็กและเยาวชนกระทำความผิดจำนวนมาก ถ้าสมมติบอกแก้กฎหมายเอาติดคุกนะไม่มีคุกใส่หรอกครับ ทุกวันนี้ขนาดผู้ใหญ่ทำผิดทุกวันเนี่ยอะนะมีสติสัมปชัญญะบรรลุนิติภาวะและผู้ใหญ่กระทำความผิด นะยังไม่มีคุกจะนอนเลยจนกรมราชทัณฑ์จะต้องออกกฎหมายใหม่ว่า ติดคุกนอกเรือนจำ จนเป็นที่มาของทักษิณนอนเรือนจำให้นอนนอนโรงพยาบาลนอนมาเกินร้อยยี่สิบวันร้อยสี่สิบวันแล้ว นะไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียวนอนอยู่โรงพยาบาลตำรวจจนกว่าจะออกจากคุก นะครับ เพราะคุกมันแน่น บางคนบอกแก้กฎหมายเลยประหารชีวิตประหารชีวิตก็รับสารภาพว่าลดโทษแล้ว มันจะประหารได้ไงติดคุกจริงๆนะผมได้คุยกับคนในกระบวนการยุติธรรม ติดคุกจริงๆเนี่ยคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ สมมุติว่า เอ่อติดคุกอ่าศาลจำคุกสิบปี อ่า เราก็ติดคุกเท่าไหร่อ่ะ สามปีออกแล้วเรียบร้อย ประหารชีวิตก็ติดคุกไม่น่าจะเกินสิบปีก็ออกจากคุกแล้ว นะคดีหมอฆ่าหมอจำได้ไหมหมอฆ่าหมอหมอ หมอผู้ชายฆ่าหมอผู้หญิงผัวฆ่าเมีย ประหารชีวิต คุณหมอท่านหนึ่ง นะประหารชีวิต ก็ติดคุกสิบปีก็ออกมาแล้วตอนหลังก็มาบวชมาอะไรกันเพราะฉะนั้นประเทศเราเนี่ยมันลดโทษตลอด นะและการลดโทษเนี่ย หนึ่งลดโทษโดยอำนาจอธิบดีกรมราชทัณฑ์ อันที่สองลดในกรณีพิเศษอย่างกรณีทักษิณเนี่ยพิเศษทุกอย่าง ไม่เคยติดคุกแม้แต่วันเดียว กรณีพิเศษ ลดโทษโดยอาศัยอำนาจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม เพราะฉะนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมมีอำนาจในการลดโทษเป็นกรณีพิเศษ นะบางคนเนี่ย ศาลจำคุกแปดปี นะลดโทษโดยอำนาจอธิบดีเสร็จลดโทษโดยอำนาจของรัฐมนตรี แปดปีติดคุกแค่อะไรหนึ่งปีกับสี่เดือน ออกมาแล้วครับเรียบร้อยครับ เพราะฉะนั้นบ้านเราเนี่ยมันไม่ได้ติดคุกจริงเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องไปขอเพิ่มโทษหรอกมัน ไม่เกิดประโยชน์ โทษหนักแค่ไหนมันก็ไม่ทำให้อาชญากรเนี่ยเอ่อลดลง การกระทำความผิดก็เหมือนข่มขืนก็เหมือนเดิม ทุกวันนี้แม่งก็ประหารอยู่แล้วแต่ในความเป็นจริงมันไม่มีประหาร นะไม่มีครับ เชื่อผมนะครับผมเป็นทนายมาจากอ่าอ่าสามสิบแปดปีเรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ ไม่มีประหารอะไรใครที่ไหนประหารชีวิตก็ติดสิบปี นะแล้วถ้าเกิดว่า ได้รับการลดโทษจากอธิบดีเสร็จ ได้รับการลดโทษจากรัฐมนตรี นะครับ กรณีพิเศษแป๊บเดียวก็ออกจากคุกแล้ว แป๊บเดียว นะครับ อันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนว่าการแก้กฎหมายเพิ่มโทษไม่เกิดประโยชน์เอาเด็กไปจำคุกไปอะไรก็ไม่ได้เกิดประโยชน์ ต้องมีมาตรการในการป้องกันไม่ให้เด็กก่ออาชญากรรม ต้องเอาจริงเอาจัง ไม่ใช่เอาตัง นะครับอันนี้ก็ก็ฝากพี่น้องประชาชนเป็นข้อคิดนะสิ่งที่ผมพูดเนี่ยเป็นเรื่องจริงนะครับ คุกมีไว้ขังคนจนกับคนโง่แล้วก็ขังสุนัขจริงไหมครับ มันก็มองได้อย่างนั้นนะ สองมาตรฐาน จะมองหน้าประชาชนได้อย่างไรอันนี้ก็จริงนะ ก็ธรรมดาครับคน นะคนรวยก็ไม่ติดคุกอันนี้ก็เรื่องจริงคนมีเส้นไม่ติดคุกก็เรื่องจริงครับคนจนคนโง่ติดคุกเหมือนกรณีลุงเปียกเนี่ย นะครับคนจรจัด ขี้เหล้าเมายา ไม่มีที่อยู่ อยากจะจับแม่งติดคุกก็เอามาจับมาซะ ล็อกแม่งมาเสร็จมานั่งโรงพักจับถอดเสื้อเปิดแอร์ ถุงดำคุม นะครับเอาแม่งเข้าคุกไป นะฝากขังแม่งไปซะ พยานหลักฐานไม่ต้องหาหรอกเพราะแม่งคนจนอยากจะทำอะไรก็แม่งก็ทำไป นะครับไม่สนใจต่างๆนะ โชคดีที่มีช่องแปดมีพุทธอภิวันมีแดตตี้ หรือนัทนายนักข่าวหัวเห็ด ไปได้คลิปวงจรปิดมาแล้วเอามาเปิดที่ช่องแปด นะครับพอเปิดเสร็จปุ๊บตำรวจแม่งก็เต้นผางเลย นะเต้นผางเลยอ้าวตายหาแล้ว เขาประจานกันทั่วทั่วโลกแล้ว นะก็ต้องอ่าต้องไปไงปล่อย ลุงเปียกมา ถ้าสมมตินักข่าวช่องแปดไม่ไปได้เอาคลิปมาและไม่ได้ปล่อยคลิป ผมถามว่าตาเปียกก็ติดคุกไปโดนประหารชีวิตไป นะครับ นี่คือวิธีการทำงานของตำรวจที่แม่งแบบไม่ได้คำนึงถึงศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ไม่ได้คำนึงถึงเขาเรียกอะไร สิทธิเสรีภาพของประชาชนไม่ได้คำนึงถึงกฎหมาย นะฮะอยากจับใครก็จับแม่งไปซะ อยากแจ้งข้อหาก็แจ้งไปทั้งๆที่อะไรเขาไม่ได้กระทำความผิด นะ นะครับแค่ นะก็เอาไปบังคับรับสารภาพซะ นะครับพยานหลักฐานอื่นก็ไม่มีหาเลยเลยนะแจ้งข้อหาทั้งๆที่ไม่มีหลักฐาน แล้วก็พาส่งศาลเอาเข้าเรือนจำเลยเขาก็ไม่มีทางสู้ทนายก็ไม่มี จะจ้างทนายมันก็ต้องมีเงินจะไปเอาที่ไหนล่ะ เวลาสอบสวนกฎหมายบอกต้องมีทนายมานั่ง นะทนายก็ ตำรวจก็เป็นคนหามาก็พวกเดียวกับตำรวจ นะแล้วมันจะไป ถ่วงดุล หรือคุ้มครองสิทธิประชาชนอย่างไร นะครับ นะฮะอันนี้ก็ เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ เมื่อวานเนี่ยผมก็นั่งฟัง คำให้สัมภาษณ์ของท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสอง นะครับ ฟังแล้วก็งงมีอยู่สองประเด็น นักข่าวก็